บรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้าครับ ตรงนี้สิเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ อ่า ได้น้ำฝนมาก็เพิ่นก็เริ่มเลื้อยเริ่มหยังขึ้นนี่ครับ เริ่มขึ้นมาแล้วก็เลื้อยแล้วครับนี่ เลื้อยไปตามดิน แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้คือฝนยังบ่ทันตกครับ คือสิตกก็บ่ตกจักเทื่อครับ ก็เฮ็ดให้หญ้าเริ่มสิแห้งแล้วนี่ครับ หญ้าเริ่มสิแห้งคือเก่า แต่ก็คิดว่าน่าจะบ่ตายดอกครับ น่าสิบ่ตาย นี่ครับ ก็สิบ่ทันหนาปานใด เพราะว่าถูกไฟไหม้นะครับ มีผีบ้ามาเอาไฟมาจูดนะครับ ตอนแรกว่าหั้นนี่ นี่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มสิเลื้อยแล้วก็ ก็บ่โดนครับ ก็คือสิหนาคือเก่า ได้น้ำฝน ถ้าฝนตกมาอีกจักเทื่อสองเทื่อนี่ก็น่าสิ อ่า ได้ลุ้นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ครับ เริ่มสิ อ่า มันยาวแล้วก็เลื้อยไปในดินแล้วครับ ถ้าฝนตกมามันก็พอดีละ รากก็สิออกก็สิขยายได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็สิได้วนมาตัดอยู่แถวๆนี้คือเก่าครับ อีกแปลงหนึ่งที่ผมตัดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นหญ้าตอแรกนะครับ ก็สิบ่ค่อยงามปานใด ก็สิมีหญ้าอื่นปนนำแหน่นี่ครับ ปีที่แล้วก็แปลงนี้ก็มีหญ้าปนก็หลายอยู่ครับ หลายอยู่ แต่ถ้าตัดพอได้ตัดออกแล้ว มันก็ถือว่าหญ้าอื่นก็สิขึ้นบ่ทันแล้วครับ นี่ครับ แถวหม้องนี้ก็สิมี ผมปลูกไว้ก็ประมาณ น่าจะประมาณสามไร่นะครับ สามไร่นี่ครับ แห้งอีกแล้วนี่ เห็นเขียวๆอยู่แต่ว่าเห็นใบเขียวๆแต่ดินนี่แห้งแรงครับ ฟังเสียงยางกรอบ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 เลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องที่ผมปลูก เอ่อ ที่ผมตัด ที่ผมตัดก่อนหน้านี้ครับ ที่ผมเฮ็ดคลิปตัด อ่า ที่บอกว่าผมบ่ทันได้ตัดตั้งแต่ อ่า ปีที่แล้วนะครับ ที่น้ำมันท่วม หลังจากน้ำท่วมมาก็บ่ได้ตัดเลยนี่ครับ ก็คือแปลงนี้ล่ะ บางส่วนก็คือ อ่า หม้องที่บ่ทันตัดนี่คือสิเห็นเขียวๆนี่ มันบ่ค่อยยาวปานใดครับ หญ้ามันบ่ค่อยงามนี่ครับ แต่ว่าก็สิตัดไปให้กินอยู่ดอกครับนี่ หญ้าบ่ค่อยงามปานใด เพราะว่ามันดินมัน มันแห้งแรงครับ ดินมันแห้งแล้วก็ดินตรงนี้มันเป็นดินทรายแบบทรายจัดแรง ถือว่าหญ้าขึ้นได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีครับ ผมก็คิดว่าสิปล่อยให้มันแห้งจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าถ้ามันก็สิมีบางส่วนนะครับ ที่มันแห้งแล้วมันตาย ที่มันพอมันตายแล้วมันก็นั่นแหละครับ มันก็สิพวกมันก็สิย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้ล่ะ คิดว่านะครับ นี่ครับที่ผมตัดไป แปลงนี้ อ่า ตัด ตัดบ่เบิด ตัดแต่เฉพาะส่วนที่มันยาวแล้วก็หนา นี่ครับ ตัดออกไป ก็ยังบ่ทันปลงดีปานใดล่ะครับนี่ ปลงบ่ทันดีปานใด แต่ก็เริ่มแล้วล่ะนี่ เริ่มเขียวๆมาแล้วครับ ฝนบ่ทันตกก็เลย มันก็อาจสิใหญ่ช้าแหน่ อาศัย อ่าน้ำจาก น้ำฝนนี่แหละครับ อาศัยน้ำธรรมชาติ เพราะว่าผมบ่มีระบบน้ำครับหม้องนี้ อยากจะติดโซลาร์เซลล์อยู่ครับ แต่ก็นั่นแหละครับอยากได้นั่นอย่างเดียวก็คือ <laughs> เงินทุนครับนี่ ใช้เบิ่งอ่ากลับไปเบิ่งนี่ครับตัดแล้ว คิดว่าเดี๋ยวแถวๆนี้ก็ยังตัดบ่ทันแล้วครับเดี๋ยวสิมาตัดอยู่ดอก นี่ครับ ผมกะว่าสิตัดอ่าแปลงที่เป็นหญ้าตอแรกก่อนให้มันเบิดก่อนนะครับก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเหลืออีกประมาณสองสามมื้อก็น่าสิแล้ว นี่ครับก็ค่อยสิมาตัดอยู่หม้องนี้อีก ให้มันได้ปลงใหม่นะครับน่าสิ ตัดแล้วก็สิฝนก็น่าสิมาพอดีนี่ครับ ก็คิดว่าสิงามกว่าเก่าอยู่ดอก นี่ครับเป็นหญ้าแปลงหลักเลยที่คิดว่าปีนี้น้ำก็คือสิบ่ท่วมหลายนะครับน่าสิได้ตัดนะครับ ถ้าน้ำท่วมหลายก็แผนสองก็คือก็เตรียมฟางไว้อยู่เตรียมเฟืองไว้ ประมาณ สี่ร้อยนะครับ ประมาณสี่ร้อยก้อนน่าสิพอให้กินกับหญ้าสลับกันไปนี่ครับน่าจะพอ สำหรับปีนี้ครับ ถือว่าเตรียมตัวดีครับปีนี้เพราะว่ามีประสบการณ์จากปีที่แล้วแล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่น้ำท่วมช่วงปลายปีเกือบบ่รอดครับ เฟืองก็ให้ควายกินเบิดตั้งแต่ช่วงต้นต้นปีก็เตรียมไว้หลายอยู่ครับ ปีกายก็ก็พอประมาณอยู่ แต่ก็บ่คิดว่าน้ำอ่าฝนมันสิน้ำมันสิท่วมเนาะครับ ก็ชะล่าใจไป แต่ปีนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวดีๆ เตรียมตัวดีกว่าเก่าอยู่นะครับ แปลงหญ้า นี่ ให้เห็นเขียวๆจังซี่แหละครับ อ่ะโอเคครับผม ก็การมีหญ้านี่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายถือว่า ดีครับดี ถ้าเราบ่มีหญ้านี่ยากครับยากแฮงเมื่อยขนาดมีหญ้าก็ยังเมื่อยเมื่อย เมื่อยไอ้ที่เราตัดนั่นแหละครับ <laughs> แต่ก็ถือว่า เราบ่ต้องไปหาไกลนะครับเนาะ เราก็ปลูก ตัดให้งัวให้ควายเรากิน นะครับโอ้แห้งแห้งดินแต่หญ้านี่ก็ทนอีหลีแพงโกล่านี่ก็ ถือว่าทนอีหลีนะครับนี่ นี่เลื่อย เลื่อยไปจั่งซี้แล้วนี่ครับ แต่แถวบ้านผมก็เอิ้นคล้ายๆกับหญ้าเครือล่ะแต่หญ้าเครือมันสิแข็งกว่านี้นะครับ มันก็สิเลื่อยไป บ่โดนครับเดี๋ยวก็แน่น อ่ะ โอเคครับผม พอหอมปากหอมคออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ